สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะเดือดจัดพูดถึงแม่แตงโมสุดจะทนหลังได้มาทำงานให้ผมไม่เคยเจอแม่แบบนี้ความคืบหน้าคดีแตงโมล่าสุดเมื่อคืนวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่องโคนันเมืองไทยซึ่งบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนั้นนายอัจฉริยะได้กล่าวถึงนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาโดยระบุว่าสิ่งที่คุณฟังมาตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเสียน้ำตาให้คุณไปสองครั้งวันที่ผมเสียความรู้สึกก็คือวันที่คุณทำกับผมหลายแบบผมอยากพูดให้พี่น้องคนทั้งประเทศฟังว่าผมไม่เคยเจอแม่แบบนี้ทำไมถึงไม่รักลูกเลยคุณบอกคุณสู้เพื่อลูกแต่ผมไม่เห็นคุณสู้เพื่อลูกจริงจังคุณมองแต่ปัจจัยอย่างอื่นคิดพ็อกเก็ตมันนี่สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าผมท้อไหมผมบอกให้เลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเสียความรู้สึกให้กับแม่น้องแตงโมเป็นอย่างมากเราร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้เพราะอะไรหรอกเราคิดว่าถ้ามีพ่อแตงโมอยู่เราคิดว่าเราไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ผมทำคดีแตงโมน้ำหนักลดลงไปเจ็ดกิโลกรัมทุ่มเทแรงกายแรงใจไปสามเดือนกว่าเสียน้ำตาให้แม่แตงโมสองครั้งเราโดนเยอะมากเราทนได้เพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดกับพี่น้องประชาชนว่าความเจ็บปวดที่คุณแม่ทำกับผมหลายครั้งหลายคราเดี๋ยวลูกรักเดี๋ยวใช้ไม่ได้คุณแม่ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกผมเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บหมดเงินไปกว่าห้าแสนทำคดีแตงโมแล้วต้องมาทนคุณแม่ที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ